ติดตามเรื่องของวัคซีนกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ผอ.สถาบันวัคซีนแห่งชาติค่ะ ออกมาขอโทษคนไทยหลังจากที่ไม่สามารถตามหาวัคซีนหรือว่าจัดหาวัคซีนได้ให้ทันท่วงทีต่อสถานการณ์ของการระบาดนะคะ แต่ก็สัญญานะคะว่าจะเดินหน้าจัดหาอย่างเต็มที่ ส่วนเมื่อวานนี้ยังมีการพูดถึงการเจรจาเข้าร่วมโครงการโคแวกซ์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้สนับสนุนวัคซีนในช่วงปี 2565 ค่ะ นายแพทย์นครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติชี้แจงปัญหาและความคืบหน้าในการจัดหาวัคซีนว่าสถาบันวัคซีนแห่งชาติพยายามติดต่อประสานงานกับผู้ผลิตวัคซีนทั้งที่มีวัคซีนแล้วและที่อยู่ระหว่างการวิจัย โดยแต่ละครั้งการเสนอจัดหาวัคซีนต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะทำงานและคณะกรรมการจัดหาวัคซีนให้รอบคอบก่อนตัดสินใจและก่อนการลงนามจะมีการส่งปรึกษาหารือกันก่อนซึ่งมีการปรึกษาหารือกับหน่วยงานทางด้านกฎหมายของประเทศ นายแพทย์นครออกมายอมรับนะคะว่าแม้จะพยายามเต็มที่แต่ก็ยังจัดหาวัคซีนได้ในจำนวนที่ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์ไปฟังเสียงของนายแพทย์นครกันสักหน่อยค่ะ
การดำเนินการที่เราจัดหาวัคซีนอาจจะไม่ทันตามจำนวนที่ คิดว่าควรจะเป็นได้นะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องของ ข้อจำกัดที่มีแต่ก็ต้อง กราบขออภัยพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ยแม้ว่าจะได้พยายามเต็มที่แล้วก็ยังได้จัดหาวัคซีนได้ในจำนวนที่ ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์ซึ่งสถานการณ์ก็เป็นสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะครับการระบาดของโรคโควิด -19 เราไม่เคยประสบพบเจอกันมาก่อนนะครับรวมทั้งสถานการณ์ของการกลายพันธุ์ของไวรัสนี่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะคาดหมายได้ล่วงหน้านะครับเกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดการระบาดของโรครวดเร็วและก็รุนแรง กว่าที่เคยเป็นมาก่อนในช่วงปีที่แล้วนะครับก็ทำให้การจัดหาวัคซีนไม่ทันต่อสถานการณ์ก็ต้องกราบขออภัย ไว้ณที่นี้อย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณหมอนครยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าถึงสิ่งที่สถาบันฉีดวัคซีนแห่งชาติจะดำเนินการต่อจากนี้มีอยู่ 4 เรื่องหลักค่ะ เรื่องแรกก็คือเร่งรัดเจรจาจัดหาวัคซีน 2. แสวงหาความร่วมมือกับต่างประเทศในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีน 3. การสนับสนุนการวิจัยพัฒนาวัคซีนต้นแบบเพื่อรองรับการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด -19 และ 4. ติดตามเฝ้าระวังการกลายพันธุ์ของไวรัสอย่างใกล้ชิดส่วนการเข้าร่วมโครงการโคแวกซ์ขนาดนี้ได้เตรียมการเจรจาโดยประสานงานไปที่องค์กรพันธมิตรเพื่อวัคซีนกาวี มีเป้าหมายของการได้รับวัคซีนในปี 2565 เพิ่มเติมจากการเจรจากับบริษัทผู้ผลิตวัคซีนโดยลำพัง หากมีข้อสรุปที่ชัดเจนจะเสนอผ่านคณะทำงานและคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะคะ
เมื่อวานนี้พอหลังจากแถลงเนี่ยต้องยอมรับว่ามีอยู่ประเด็น2ประเด็นที่ในสังคม
ค่ะ
คุยกันเยอะพูดกันเยอะนะครับก็คือเรื่องของการออกมาแถลงขอโทษของท่านผู้อำนวยการแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้ก็อยากจะขอว่าดำเนินการให้เร็วยิ่งขึ้นในเรื่องของการจัดหาวัคซีนแล้วก็จัดสรรวัคซีน
ค่ะ
โดยเฉพาะวัคซีนที่มีประสิทธิภาพหลายคนบอกว่าปีนี้ได้ไหม
ค่ะ
ถ้ารอปี65มันอาจจะ
ช้าเกินไป
ช้าเกินไปหรือเปล่านะฮะก็มีประเด็นแบบนี้ที่เมื่อวานนี้พูดถึงกันเยอะนะครับ
ค่ะ